ฮัลโหลสวัสดีทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วงไกด์ผู้เล่นใหม่ปี 2023 ซึ่งวันนี้ก็มาอยู่กับบทที่ 5 กัน แล้วก็เราจะมาพูดถึงเรื่องของต้นแห่งรากกำเนิดหรือภาษาอังกฤษจะเรียกคำว่า Tree of Genesis เป็นระบบที่จะปลดล็อกหลังที่เราผ่านบทต่างๆ เช่น เราจะเรียกว่าไอ้ quest ต้นไม้เนี่ยกันนะ ก็คือมันจะปลดล็อกหลังที่เราผ่าน 1-2 แล้วก็ 3-4 จะปลดเป็น2อัน ก็คือ 2 บทจะได้ 1 อัน ก็คือ 2 บทแรกจะได้เป็น 1-4 แล้วก็ถามว่าระบบนี้เป็นไงบ้างก็คือเป็นระบบที่เอาง่ายๆ ก็คือเราเล่นเพื่อให้ได้รางวัลนี่มันจะมีรางวัลเป็นแท่งทองแต่ตัวเราบางอยู่นะแล้วก็ถ้าเล่นครบก็จะมีรางวัลที่อยู่ข้างในด้วย แล้วก็โหมดนี้ไม่เสีย energy อะไร ก็แค่ปลดล็อกก็คือต้องผ่านบทต่างๆให้ได้ ไม่ต้องเก็บดาวครบก็ได้ แค่ให้ผ่านจบบทก็พออ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ACK Game Top Up Center รับเติมเกมราคาถูกปลอดภัย เติมไว 100%ร้านรับเติมเกม Epic Seven ด้วยนะ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน วีเข้าก็ง่ายมากก็คือเรากดที่ตรงข้างล่างไอ้ตรงภารกิจด่วนนะก็คือตรงนี้ ก็คือทั้ง map บทเนี้ยบทที่ 5 เนี่ยเราไม่มีอะไรต้องฟาร์มเลย เราเล่นอันนี้อย่างเดียวแล้วก็จบรอบทใหม่มานะโอเค เรามาเริ่มที่อันแรกกันก่อนเลย เดี๋ยวเราจะมาพูดก่อนว่าถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่แบบ เราอธิบายไปแล้วมันไม่ตรงกับ เราจะบอกเป็น step การลงเลยก็คือโหมดนี้จะเหมือนกับโหมดฝึกซ้อมใน Summoner War อะไรแบบนั้น แต่ว่ามันจะต่างนิดนึงตรงที่เกมนี้มันมี Speed RNG ดังนั้นถ้าเกิดว่า turn ตัวละครบางตัว turn มันใกล้เคียงกันอันไหนมาก่อนมาหลัง ให้ดูตัวละครให้ดี แล้วก็เดี๋ยวเราจะบอก skill แล้วก็ทำตามนะ แต่ถ้าเกิดว่าบางทีมันแบบมีเรื่องของ 15%หรือว่า debuff อะไรไม่ติด เดี๋ยวเราจะพูดเสริมให้ด้วย โอเค มาเริ่มที่อันแรกกันก่อนเลยมา เริ่มกันเลย โอเค มาเริ่มที่ด่านแรกกันเลย ก็คือให้เริ่มมาเห็ดกด skill 1นะ ชนไปทีหนึ่ง แล้วแมงป่องกด skill 1เห็ดกด skill 1แมงป่องกด skill 3เห็ดกด skill 1แมงป่องกด skill 2เห็ดกด skill 2ใส่ตัวเอง แมงป่อง Soul Burn เห็ดกด skill 3โอเค เรียบร้อยแล้วกระดาษแรกนะ ถ้าเกิดว่าใครลองแล้วมัน ไม่เหมือนก็รีด่านไปเรื่อยๆนะโหมดนี้เล่นกี่รอบก็ได้ไม่เสีย energy โอเคไปด่านที่ 2 ต่อเลย โอเค ด่านที่ 2 เราจะตีเพียงแค่บอสอย่างเดียวนะ ลูกน้องไม่ต้องสน โอเค เริ่มมาเพรุส กด skill 2เพรุสกด skill 2แล้วแมงป่องกด skill 3เพรุสกด skill 1แมงป่อง skill 2เพรุส skill 1เพรุส skill 2 Soul Burn แมงป่อง skill 1 เพลุส skill 1เพลุส skill 3เรียบร้อย ต่อไปอันที่3ก่อนจะเริ่มภารกิจอันต่อไปเดี๋ยวเราบอกกันว่าอันนี้ไว้ทำอะไรอันนี้คือไว้สำหรับอัพเวโรนิก้านะตัวคอนที่เป็นตัวแจกฟรี4ดาวก็คือเป็นอัพแผนนั่นเองโอเคไปโอเคอันที่3ตีบอสอย่างเดียวเลยก็คือเพลุส skill 2นะบอสคือตัวนี้ตัวหลัง กากอย skill 3เพลุส skill 1กากอย skill 1เพลุส skill 1เพลุส soul burn skill 2เพลุส skill 1กากอย skill 1เพลุส skill 2เพลุส skill 3เรียบร้อย15เถอะ แต่มันน่าจะมีเรื่องของ RNG ที่เป็นไอตัวกากอยเนี่ยมันต้องโดนตีด้วยถ้าเกิดว่าใครลองรอบแรกไม่ผ่านก็ลองลงอีกรอบนะ มาอันที่4และอันที่4เนี่ยจะต้องใช้ดวงหน่อยเพราะว่าต้องให้ทั้ง2ตัวเนี้ยคอยตีกากอยให้กากอยเนี่ยโฟกัสมันเต็มพอโฟกัสกากอยมันเต็มนะมันจะเคาน์เตอร์ใส่บอสแล้วพอมันเคาน์เตอร์ใส่บอสกับไอพวกนี้เนี่ยมันก็จะครบ15 turn พอดีถ้ามันไม่เคาน์เตอร์ก็ให้รีดานะโอเคเริ่มมาให้เฮด skill 1กากอย skill 1เฮด skill 3กากอย skill 3เฮด skill 1กากอย skill 1เฮด skill 1มี soul แล้วกด soul กากอย แล้วเฮดกด skill 3แล้วบอสจะตีมาแล้วเราก็จะเคาน์เตอร์แล้วบอสจะตาย ถ้าไม่ได้อย่างนี้ให้รีด่านนะสำหรับคนที่มันบอสไม่ตีเราเพราะดวงหรืออะไรก็แล้วแต่คือบอสจะมีโอกาสตีตัวแถวหน้าเยอะสุดนะตามที่ทุกคนรู้กันโอเคก็ครบไปเรียบร้อยแล้วกับอันที่5ต่อกันที่บทที่3ถึง4เข้ายังไงก็คือให้เราไปเข้าที่บทที่3ถึง4ก่อนจากที่ตอนแรกเนี่ยมันเป็นต้นไม้สีฟ้าใช่ไหมพอเข้าบทที่3ปุ๊บหรือบทที่4ก็ได้อันไหนก็ได้มันจะเปลี่ยนเป็นต้นไม้สีส้มเนี่ยไอ้สีส้มเนี่ยก็คือจะเป็นอันใหม่ละก็คือจะเปลี่ยนเป็นตัว A ถึง D และป่ะ เราคงไม่ต้องเกิดมากเดี๋ยวเราเริ่มลุยกันเลยมาที่เริ่มที่ A กันก่อนเลย โอเคมาที่อันแรกกันเลยก็คือ A จะเจอเจ้ามังกรตัวน้อยนะเหมือนเดิมก็คือถ้ามีเรื่องของ RNG เรื่องของ Speed RNG หรือว่าอะไรงี้ให้นับ turn เอาว่าตัวคนที่มันแบบ turn ใกล้เคียงกันเนี่ยกด skill จะอาจจะข้ามไปมาได้ไม่ซีเรียสมากแต่ก็จะมีเรื่องของ debuff ด้วยแต่เรื่อง debuff เนี่ยจะไม่ค่อยซีเรียสมากแล้วก็มันจะมีเรื่องของ debuff ที่แบบถ้าเกิดว่า 15% ไม่ติดหรือว่าแบบบอสล้าง debuff อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะบอกโน้ตเทคโนโลยีทีแต่ให้รู้ไว้ว่ามันจะมีโอกาส 15% ที่ debuff จะไม่ติดเหมือนกับเราได้ดังนั้นคอยดูให้ดีด้วยนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของมอนบางตัวที่จะมี buff ที่แตกต่างกันคอยสังเกต buff ให้ดีแต่เราจะเตือนให้ว่าตัวละครไหนที่เป็น buff อันไหนนะโอเคมาเริ่มที่อันแรกเลยคือเห็ดโจมตีบอสก่อนเลย โอเคแล้วกากอยก็ skill 3ใส่บอส แมงป่อง skill 2ใส่บอส เห็ด จะมาแล้วเห็ด skill 1ใส่บอส กากอย skill 1ใส่บอส แมงป่อง skill 3เห็ด Soul Burn ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เห็ดมันสามารถฆ่าไอ้พวกนี้ได้ให้กด skill 3อีกรอบนะแต่มันไม่ตายก็ ไปต่อก็คือให้กากอยกด skill 1แมงป่อง skill 2ใส่บอส เห็ด skill 1กากอย skill 1แมงป่อง Soul Burn skill 1ใส่บอส ตาย เรียบร้อยเสร็จแล้วกับ A ต่อไปที่ B กันต่อเลยโอเคมาที่ B กันก่อนเราบอกเลยว่าชั้นนี้จะเป็นชั้นที่ใช้ดวงมากๆดังนั้นทุกคนอาจจะได้รีบ่อยหน่อยนะไม่ต้องแปลกใจแต่เดี๋ยวเราจะบอกว่า step ไหนให้รีก็คืออันดับแรกเรากดเห็ด skill 2ก่อนกดมั่วๆไปเลยจิ้มใครก็ได้ แล้วเราก็กด skill 2เพลุส skill 2เพลุสลบ buff บอส แล้วเราก็กดแมงป่อง skill 3สาดพิทังตี้นะ concept ของชั้นนี้คือตรงนี้ คือเราต้องการให้บอสมีพิษอยู่บนหัวซึ่งไอ้ลูกน้องเนี่ยมันจะตี ยังไงก็ตามแต่มันจะตีแล้วมันจะล้าง1 debuff จากทุกคนในตี้สุ่ม debuff ถ้าเกิดว่าบอสถูกล้างพิษให้รีด่านทันทีถ้าไม่โดนล้างให้ไปต่อนะก็คือไปเซตต่อไปแต่เกิดว่าไอ้ลูกน้องสองตัวเนี้ยมันตีปุ๊บพิษหายรีด่านทันทีเลยต้องให้อะไรก็ได้หายที่ไม่ใช่พิษนะโอเค เฮด skill 1แล้วดูว่าพิษหายไหม หายนี่คือพิษหายนะรีด่าน โอเคต่อจากเมื่อกี้เฮด skill 1พิษห้ามหาย ไม่หายนะนี่ไม่หายพิษไม่หายไปต่อ step ต่อไปเพลุส skill 1แมงป่อง skill 2เพลุส Soul Burn ตีใส่บอส ตีใส่บอสอย่างเดียวเลยแล้วก็เพลุสกด skill 1 แล้วเห็ดกด skill 2เบิร์นคลิกได้เลย มันจะฮิวให้ แล้วก็เพรุสกด skill 2แมงป่อง soul burn skill 1ใส่บอส เห็ด skill 1เพรุส skill 3ถ้าเกิดว่าเราล้างพิษ ถ้าบอสยังมีพิษอยู่ มันจะต่อพิษจากไอ้แมงป่อง แล้วก็จะจุดระเบิดตอนที่แมงป่อง soul burn แล้วบอสจะโคม่าเลย ดังนั้นคอยดู stack พิษให้ดี โอเค ไปต่อไปที่ C โอเค มาที่ด่าน C กันบ้างก็คือด่านนี้จะมีลูกน้องที่มีโอกาสติด stun ทำให้ loop เพี้ยนได้นะ ดังนั้นก็อาจจะต้องรีด่านถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นไปตามแผนนะ โอเค แต่เริ่มมาก็คือให้เพรุส skill 2ใส่บอสก่อน แล้วก็จะมีเรื่องของ debuff ด้วยก็คือไอเราจะเล็งโจมตีตัวที่มี debuff อันนี้ มันจะเป็น debuff ที่ตีแล้วจะให้มันแปะพิษให้บอสนะ ดังนั้นกด skill 1ใส่เจ้านี้ แล้วก็แมงป่องกด skill 3 skill 3ตีหมู่ แล้วเพรุสกด skill 1ใส่ตัวมี debuff อันนี้ แล้วแมงป่องก็ soul burn ตีบอส เพรุส skill 1ใส่ตัวลูกน้อง ถ้าเกิดว่าลูกน้องไม่มี debuff อันนี้ เนื่องจากว่ามันเร็ว ก็ตีบอสได้เลย แต่นี้เรามา speed แซงทัน เราตีลูกน้อง skill 1เหมือนกันนะ ตีไป โอเค แล้วเราก็เพรุสกด skill 3กับ skill 1โอเค เรียบร้อย บอสตายเรียบร้อยละ ใช้เวลาทั้งหมด คืนนี้มันใช้ 25 turn เลยนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นตามแผน อาจจะเสียเวลาได้นิดหน่อย อ่ะ ลองเล่นดู โอเค ไปต่อไปที่อันสุดท้าย อันสุดท้ายเนี่ย ยาวมาก เราบอกเลย โอเค ไปเริ่มกันเลย โอเค อันนี้จะตึงนิดหน่อยนะ แต่ก็ให้รู้กันว่ามันตึงจริง ดังนั้นก็เดี๋ยวเราอาจจะอธิบายไปด้วยนะ ก็คือจะมีเป็นเริ่มมาเห็ดกด skill 1ใส่ลูกแก้ว เพรุส skill 2ใส่บอส ลบ buff counter ออก กากอยกด skill 3ใส่บอส ถ้าเกิดว่าเห็ดมาก่อน ไอ้แมงป่องมาก่อน กด skill 3เหมือนกัน ใส่บอสเหมือนกัน แต่ skill 3อันนี้มันตีหมู่ skill 3อาจจะมี speed RNG บ้างก็ กอหยุดหยุดข้ามไปข้ามมานะ โอเค แล้วเห็ดก็ skill 1ใส่คิตตัน เพรุส1ใส่คิตตัน กากอยก็ตีคิตตันเหมือนกัน แมงป่อง soul burn ตีบอส เคาน์เตอร์ บอลเข้า phase ไอตอนบอลเข้า phase เนี่ยเราต้องการ ที่จะ soul burn ใส่คิตตันนะแล้วเราก็ skill 1ใส่คิตตันที่มี buff อันนี้นะ soul burn ก่อน soul burn ไป แล้วก็ตี โอเคแล้วเห็ดก็ทำการ skill 3แล้วก็จะเข้าอีก phase หนึ่ง phase นี้ก็เหมือนเดิมให้เพรุสกด skill 2 soul burn ใส่คิตตันนี่ที่มันมี buff อันนี้นะ กดเสร็จปุ๊บ skill 1ต่อ โอเค แล้วก็ตีบอสเลย แมงป่อง skill 2เพรุส soul burn skill 2แล้วก็ skill 3เลย เดี๋ยวตึ้งหนึ่ง finishing มันเจ้าเห็ด โอเคเรียบร้อยประมาณนี้ ชั้นนี้อาจจะยากหน่อยมันจะมีเรื่องของ speed RNG แล้วก็ buff มันจะไม่เหมือนกันแต่หลักๆเราเล่นประมาณนี้ยังไม่เจออะไรที่มันแบบค่อนข้างผิดเพี้ยนนะก็น่าจะไม่มีอะไรต่างจากนี้มากโอเคเดี๋ยวเรามาเป็นโบนัสคลิปกันเพื่อให้คิดว่าคลิปน่าจะไวไปหน่อยเดี๋ยวเราสุ่มกาชากันว่าเราได้อะไรจาก Tree of Genesis หรือว่าต้นรากเหง้าอะไรสักอย่างยาวๆนี่กันบ้างโอเคแล้วก็สำหรับแท่งทองควรจะซื้อเป็นสร้อยคอที่ขั้น Galaxy ไว้เสมอห้ามซื้อ 4-5 ดาวเด็ดขาดไม่มีทางคุ้มนะซื้อ Galaxy เสมอ ซื้อมา เดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันว่าจะได้อะไรบ้างเราได้อะไรจากเมื่อกี้บ้างก็คือเราได้เป็นสุ่ม Galaxy 1รอบแล้วก็ได้เป็นสุ่มกาชา5ดาวเป็นธาตุด้วยว้าวรู้สึกว่าได้เป็นอันธรรมดาด้วยเดี๋ยวเราสุ่มให้หมดเลยว่าจะได้อะไรบ้างก็คือมาที่อันนี้กันก่อนมา5ดาวขอตัวละครเทพๆไม่ซ้ำโอเคเกมไม่ให้ เมอร์ซ่าก็ยังดี <laughs> โคเปียมไปงั้นแต่มันก็ไม่ดีหรอกธาตุไม้อยากได้อะไรเราอยากได้สาหัก สวย สาหักหรือเปล่า ไม่ค่อยสาหักเท่าไหร่ไม่เป็นไรเหลืออีกอันหนึ่ง โอ้สาหักหรือเปล่าโจรไวโอเลตหรือเปล่าไม่ ซิดซิดก็ยังดีซิดแผนเรายังไม่เต็มซิดนี่เก่งมากๆเป็นตัวละคร4ดาวที่เราว่าเก่งเท่า5ดาวเลยต่อมาธาตุไฟบ้างธาตุไฟเราอยากได้อะไร ไม่อยากได้อะไรเลยอะไรก็ได้เอามา โอเคเกมไม่ให้ โอเค warrior พี่เคนไปเนี่ยไม่ใช่พี่เคน ดิงโก้ดิงโก้นี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ มันได้อีก3อัน3อัน โอเคข้ามไวๆเลย โอเคข้ามไวๆเลยก็อดมาเธอร์นี่เขาบอกว่าไปใช้โหมดลอยราวได้แต่เราคิดว่าปั้นมาไม่คุ้ม <laughs> ช่างยายเถอะนะโอ้5ดาวมาแล้วแต่5ดาวเราขาดอะไรเราจำไม่ได้ตัวธาตุไฟรู้สึกธาตุไฟไม่มีอะไรอยากได้นะ เมลิซ่าซ้ำนี่คือซ้ำตัวที่ 4 แล้วสำหรับ ID เล่นใหม่ 4 เดือน ก็ถือว่าได้อยู่นะ <laughs> ซ้ำเยอะไปนิด โอเคธาตุน้ำอยากได้อะไรธาตุน้ำอยากได้อาเรีย เอเลนาด้วย โอ้ warrior เหรอ ชูเหรอ secret เหรอ นี่มันตัวฟรีนี่ <laughs> โอเค ตัวฟรีก็ตัวฟรี ต่อมา โอเค ข้าม 3 ดาวข้าม มอนโมเก่งมากทุกคน มอนโมเก่งที่สุด แต่ว่าไม่ใช่ก็ โอ้โห มาครบทุก healer แต่ <laughs> healer น้ำที่เป็น 5 ดาวไม่มา โอเค เอาเป็นว่าจบการรีวิวกาชาเพียงเท่านี้ แล้วก็ขอให้ทุกคน เล่นโหมดต้นไม้ให้สนุกนะ อาจจะต้องรีหลายรอบหน่อย มันจะมีไอ้แค่ด่านเพรุสเนี่ยแหละ ที่เราว่ามันจะดีหลายรอบนะ ดังก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเราไปละ บ๊ายบาย